สามสองหนึ่งค่ะ
ต้องแนะนำตัวกันใช่ไหมสวัสดีครับ ชื่อเด็กชายศิริเสนเพลง ชื่อเล่นชื่อจอร์จอยู่มัธยมศึกษาปีที่สามแล้วไงต่อ
แล้วก็พี่พูดอันนี้เลย
แล้วก็พิธีกรรมการแซนโดนตา
อ่า
เป็นการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ มีอาหารเสื้อผ้าน้ำและดอกไม้ธูปเทียน มีกระบวนการเซ่นไหว้ตามแบบวิถีชาวไทยเชื้อสายเขมร ประเพณีแซนโดนตาและคำสอนทางพระพุทธศาสนาหนึ่งมีความกตัญญูกตเวที คือรู้บุญคุณแล้วตอบแทนสองการบูชาคือบูชาบุคคลที่ควรบูชานั่นคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายสามความสามัคคีคือสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวหมู่คณะสี่ทานคือการให้และการสละสิ่งของบูชาและทำบุญห้าปิยคุณคือความทำตนให้น่ารักและเป็นที่รัก
อ่าขอจบการนำเสนอครับ
ขอจบการนำเสนอค่ะ